ดีเจคลื่นใหญ่ มีโฆษณาหาสปอนเซอร์เก่ง เปิดชิวละพัน วันละเพลง นักร้องใครเพลงมาตุ้มหุมแฮ ส่วนรายการอายสปอนเซอร์ใหญ่คือเงินอีแม่ กับร้านคอลอแคแล พอได้จ่ายค่าเวลา วิงวอนแฟนเพลง ผู้แสบผู้สาว ให้เจ้ารู้ตน มาฟังดีเจ ชุมชน นักจัดรายการลูกทุ่งบ้านนา อยากให้คนดี มาเยี่ยมสถานีอายจากเวลา สิตำแจ่วบองนึ่งปลา คอยแม่ขวัญยืนที่คลื่นชุมชน